ปานฟินแลนด์สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวปานสิพามาย่าง ย่างแล้วล่ะค่ะบ่แม่นพามาย่างย่างแล้ว ประเทศฟินแลนด์เพิ่นสิมักปิ้งย่างเนาะค่ะเนาะหน้าร้อนเพิ่นสิมักปิ้งย่างมื้อนี้ก็สิพามาย่าง ย่างกินนิดๆหน่อยๆค่ะมาเบิ่งค่ะ เฮามีอิหยังแหน่สาวปานสิพามาเบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องสาวปานก็สิย่างอันนี้ก็สิเป็นเห็ด อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเนาะค่ะ พันกับเบคอน แล้วก็ ข้างในก็สิใส่ ยูสโตค่ะอยู่นี่เขาเอิ้นซินิโฮเมยูสโตบ่ เนาะค่ะเนาะก็สิเฮ็ดแบบนี้ค่ะย่าง อันนี้ก็สิเป็นหมู กัสเลอร์ คอหมูอะค่ะคอหมูแต่ว่าเฮ็ดแบบสไตล์คนฟินเนาะค่ะเนาะ ควันเนาะค่ะควัน อันนี้เดี๋ยวสาวปานก็สิยกออกมาค่ะ อันนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวปาน บ่เอิ้นสาวดอกเพิ่นบอกว่าบ่แม่นผู้สาวว่าซั่นเพิ่นว่าเอิ้นยายเด้อ ยายปานก็สิเอาอันหมูออกมาเด้อค่ะเด้อต่อไปนี้สิเอิ้นเจ้าของยายเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าโอ๊ยออกลาวแคทแลดเลยค่ะเพิ่นบอกว่า สวยก็บ่สวยว่าซั่นมีคนว่าเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่เพิ่นล่ะ สวยก็บ่สวยสาวก็บ่สาวว่าซั่น บัดทีนี้สิเอิ้นยายเด้อค่ะบัดทีนี้สิเอิ้นเจ้าของยายเด้อค่ะ พี่น้องขา สิบ่เอิ้นสาวปานแล้วเด้อเฮาก็เว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ดคลิป ยายปานจะเอา หมูออกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ อบอันนี้ต่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเอาออกมาแล้วรอให้มันนั่นน้ำเขาเอิ้นอิหยังอะ เขาเอิ้นแบบว่า รอให้มันนั่นให้มันอุ่นแหน่หน่อยหนึ่งหั้นแหมค่ะแต่ว่าแฟนสาวปานเลาอยากลองแล้วค่ะ เลาอยากลองว่ามันเป็นจั่งใดเพราะว่าอั่นเฮ็ดสูตรนี้เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะเลาก็เลยอยากลองว่า มันเป็นแบบใด Onko hyvä? มื้อนี้ก็สิมาปิ้งย่างกันพี่น้องปิ้งกินกันหน้าร้อน Onko pitää laittaa lisää?
Mm.
ฮะ Parempi valmis. Okei, sitten pitää imeytyä vähän aikaa. Onko?
Joo.
Imeytyy. Sitten pitää kiinni tämä folio. Joo. ยายปานก็สิพามาเบิ่งอันนี้ต่อเด้อค่ะ จักหน่อย ช่วงนี้ก็สิมีมาปิ้งย่างเนาะค่ะเนาะ ปิ้งย่างกินกันหน้าร้อนค่ะ คนฟินเพิ่นสิมักปิ้งย่าง บรรยากาศได้เด้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีค่ะ เสียงนกเสียงกาฮ้องแวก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 อยู่ บัดทีนี้ยายปานกะสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง งามงาม บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยากให้มากินปิ้งย่างนำกันเด้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นครัวนอก ข้างนอกบ้านเด้อค่ะพี่น้อง มาเอาสลัดก่อนค่ะ ครัวนอกบ้านค่ะ Tarvitsetko Kalle tämä sweet chili? Eka mun täällä Sitten olutta niin. Ja leipä. นี่ค่ะพี่น้อง กัน อันนี้ก็สิเป็นตู้เย็นนี่บ่ทันมีหยังค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกมากิน เวลาออกว่างๆ ก็ยังค่อยสิเอามาใส่ อันนี้เป็นครัวข้างนอกบ้านของสาวปานเนาะ ของยายปานค่ะ บ่เว้าสาวแล้วเด้อ บัดทีนี้พี่น้องค่ะ บัดทีนี้สิเว้ายายเด้อค่ะ <laughs> เพราะเพิ่นบอกว่าบ่สาวบ่สวยก็สิเว้ายายเด้อค่ะ 40 ขึ้นแล้วเนาะ ก็ยายเด้อบัดนี้ค่ะ ยายปานก็สิเอาสลัดนี่ค่ะ สลัดเฮ็ดแล้วแล้ว ไปกินกับปิ้งย่าง กินกันสองคนค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะ ยาชูกำลัง แล้วก็สิมีขนมปังของเพิ่น ก็สิแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลาย กะครัวอยู่ข้างนอกบ้านก็ธรรมดา ธรรมดาพี่น้อง สิเอาให้เบิ่งค่ะ อันนี้ครัวนอกบ้านเด้อค่ะ แต่ว่าครัวนอกบ้านหน้าร้อนก็สิใหญ่กว่าข้างในบ้านค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดแค่หน้าร้อนค่ะ ครัวนี่สิออกมานั่งเล่นกันเฉพาะหน้าร้อนค่ะพี่น้อง ก็สิบ่มีหยังหลาย ก็สิแค่เอานั่งเฮ็ดเนาะ บ่แม่นหยังดอกค่ะ ครัวนี่ตอนเมื่อก่อนน่ะ สาวปาน โอ้ย เว้าผิด บ่แม่นสาว ยายค่ะ ยายปาน เปิดร้านกาแฟเฉพาะหน้าร้อนเด้อค่ะ ช่วงนั้น ที่สามียายลาวแข็งแรงอยู่ ก็ได้เฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะ ลาวก็ได้ซอยนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ลาวบ่แข็งแรง ก็ครัวนี่ก็เอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ สีแดงเบิดเลยเด้อค่ะ แนวชงกาแฟสีแดง มีทรานซิสเตอร์พร้อมเด้อพี่น้อง พวกเจ้าเคยเห็นบ่ทรานซิสเตอร์ อยู่นี่เพิ่นมักแบบนี้เด้อค่ะ ทรานซิสเตอร์พร้อมเด้ นี่มีทรานซิสเตอร์พร้อมเด้ อยู่ฟินแลนด์ก็มีทรานซิสเตอร์เด้อค่ะ เบิ่งแน่ ทรานซิสเตอร์ มีกาต้มน้ำร้อน มีทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่ว่าสีแดงสิมักสีแดง สีแดงค่ะ เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาออกไปข้างนอก เตรียมโตกินกันค่ะ เตรียมโตกินกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ แนวกินเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายปานย่างเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้กะสิขอโตไปกินก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อค่ะ หรือว่าขอบคุณคนที่เข้ามารับชม รับติดตาม หรือผ่านมาผ่านไปในวิดีโอของสาวปานเด้อค่ะ สาวปานเฮ็ดวิดีโอเพราะว่าสาวปานอยากให้พ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านเพิ่นเห็นเนาะค่ะเนาะว่าสาวปานอยู่นี่อยู่แบบใด เพราะว่าสาวปาน เว้าผิดอีกแล้วพี่น้อง เว้าว่าสาวว่าซั่น ยายปาน ยายปานอาจสิบ่ได้กลับบ้าน อาจสิบ่ได้กลับบ้านโดนเลยเนาะค่ะ เพราะว่าสามียายปานบ่แข็งแรง สามียายลาวบ่แข็งแรง ยายก็ต้องได้ดูแลสามีเนาะค่ะ ยายก็อาจสิบ่ได้กลับไทยเลยจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยเฮ็ดวิดีโอให้พ่อกับแม่อยู่ทางบ้าน หรือว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเพิ่นได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสาวปานยังแข็งแรงสำบายดีบ่จั่งซี้เนาะค่ะ สาวปานก็เลยได้เฮ็ดวิดีโอนี้ขึ้น เฮ็ดยูทูบขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่ให้กำลังแรงใจสาวปานมาเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ